ว่างตามนะครับตามรอยพระอรหันต์ ว่างตามนะครับว่างตาม ปุถุชนกับพระอรหันต์นี่จะ ต่างกัน นะครับ พระอรหันต์นี่ เห็นอะไรก็ว่างตาม รู้อะไรก็ว่างตาม นะครับคิดอะไรก็ว่างตาม เพียร อะไรก็ว่างตามระลึกอะไรก็ว่างตามตั้งใจอะไรก็ว่างตาม การงานก็ว่างตาม รู้อะไรก็ว่างตามหลุดพ้นก็ว่างตาม แต่ปุถุชนนี่ชอบคิดตามชอบพูดตามชอบทำตาม นะครับ ตามตัวตนตามกิเลสตามกรรมตามวิบากตามอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน แต่พระอรหันต์นั้นท่านว่างตามนะครับ พระอรหันต์ว่างตามนะครับในชีวิตประจำวันของพระอรหันต์นั้น ก็เจอธาตุขันธ์อายตนะแต่ท่านก็ว่างตาม เหมือนถ่ายแล้วก็ล้างก้น นะครับ แต่ปุถุชนนั้นถ่ายแล้วก็ไม่ล้างถ่ายแล้ว ไม่ล้างถ่ายแล้วไม่ล้างกินแล้วไม่ล้างกินแล้วไม่ล้าง แต่พระอรหันต์นั้นถ่ายแล้วล้างกินแล้วล้าง ก็เลยเรียกว่าว่างตาม นะครับ ก็เลยไม่ทุกข์ คิดก็ว่างตามพูดก็ว่างตามทำก็ว่างตามก็เลยไม่ทุกข์ ปุถุชนคิดแล้ววุ่นวายไม่ว่าง นะครับ พูดแล้ววุ่นวายทำแล้ววุ่นวายเดือดร้อน นะครับ พระอรหันต์นั้นท่านเห็นแล้วว่างตามได้ยินแล้วว่างตามทราบแล้วว่างตามรู้แล้วว่างตาม ปุถุชนนั้น เห็นแล้วก็พอใจพอใจยินดียินร้ายสุขทุกข์ นะครับ มันจึงมีความแตกต่างกันระหว่าง ความเป็นปุถุชนกับความเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นว่างตามว่างตามตลอดนะครับ จะยืนเดินนั่งนอนคิดพูดทำนิ่งเคลื่อนไหว ว่างตามทุกอิริยาบถ ปุถุชนนั้นมีความยินดียินร้ายทุกอิริยาบถเหมือนกัน นะครับพระอรหันต์ว่าง ไม่วุ่นวาย เพราะเราเคยเป็นปุถุชนมาก่อนนะครับเราก็รู้นิสัยสันดานธาตุแท้ความเคยชินของ ความเป็นปุถุชนดีนะครับ มันวุ่นวายตลอด แต่พระอรหันต์นั้น รู้สึกก็ว่างตาม กับ ใจก็ว่างตามอารมณ์ก็ว่างตามความรู้สึกก็ว่างตามความคิดความเห็นความเชื่อความต้องใจก็ว่างตามหมด แต่ปุถุชนนั้น เกี่ยวข้อง นะครับกับการคิดพูดทำอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดจิตใจก็วุ่นวายตลอด ไม่ว่าง มีความหมกมุ่นผูกพันยินดีเพลิดเพลินรักใคร่กำหนัด แต่พระอรหันต์นั้นว่างตามทุกเรื่องราว นะครับ จะจำก็ว่างตามจะคิดก็ว่างตามจะรู้ก็ว่างตามจะรู้สึกก็ว่างตาม ร่างกายก็ว่างตามเคลื่อนไหวนิ่งหลับตื่นฝันว่างตามหมด มันถึงต่างกันอย่างนี้นะครับ ยิ่งจะเป็นภายนอกนะครับเรื่องโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาโลกวัชชะ ว่างตามหมดไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่ปุถุชนนั้นอะไรเกิดขึ้นก็ทุกข์อะไรตั้งอยู่ก็ทุกข์อะไรดับไปก็ทุกข์ เพราะความยินดียินร้าย แต่พระอรหันต์นั้นเกิดขึ้นก็ว่างตามตั้งอยู่ก็ว่างตามดับไปก็ว่างตาม ชำระล้างตลอด ไม่ได้ ค้างคาเหมือนใจสดงดเชื่อเบื่อทวงไม่เป็นหนี้ เหมือนปุถุชนนั้นทำดีแล้วก็ เสวยผลความดีก็ตามสนองเหมือนเงาตามตัว ทำไม่ดี ทำชั่ว เงา ก็ตามสนองเหมือนเงาตามตัวเหมือนกัน แต่พระอรหันต์นั้นท่านเหนือดีเหนือชั่ว คิดพูดทำอะไรออกไปแล้วก็เป็นเพียง กิริยานะครับท่านก็ว่างตามตลอด ไม่ต้องคอยรับบุญรับกรรม นะครับทำแล้วก็ว่างตามคิดแล้วก็ว่างตามพูดแล้วก็ว่างตาม พอคิดทำ พูดด้วยความว่าง ความบริสุทธิ์ นะครับไม่มีเจตนา ไม่มีภาษาไม่มีมนสิการ ท่านว่างตามหมด เพราะว่าจิตสังขารระงับนะครับเจตนาภาษามนสิการของท่านนี้ระงับไปเพราะความว่างตาม เพราะท่านรู้ชอบหลุดพ้นเป็นวิมุตติญาณทัศนะ มีอาสวัคยญาณมีความไม่กำเริบแห่งใจ มีนิพพานรองรับ มีสุญญตาเป็นที่ตั้ง ก็เลยว่างตามได้ทุก เรื่องนะครับ ว่างตามนะครับสมมุติอะไรเกิดขึ้นก็ว่างตาม มีอะไรเกิดขึ้นก็ว่างตาม แสงสีเสียงว่างตามหมด นะครับ ไม่มีอะไรที่พระอรหันต์ไม่ว่างตามนะครับว่างตามหมด เมื่อว่างตามแล้วก็เหมือนที่บอกกันแหละได้รับการชำระ นะครับใจสดงดเชื่อเบื่อทวงทุกอย่างจะแล้วแล้วไป ไม่มีการค้างค้างค้างคาให้หมักดองเป็นกรรมกิเลสวิบาก ให้เป็นอนุสัยเป็นสันดาน ไม่มีนะครับเรียบร้อยตลอด ไม่มีการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่มีการวันนี้วันหน้าวันไหน ว่างตามตลอดนะครับ ซึ่งปุถุชนนั้น จะเรียนจะสอนจะสวดจะสร้างไปแพร่ปฏิบัติชอบคิดตาม นะครับ คิดตามสอนให้คิดตามพูดให้คิดตามทำให้ทำตาม แต่พระอรหันต์นั้นให้ว่างตาม สอนให้ว่างตาม พูดถามสนทนาตอบให้ว่างตาม คิดก็ให้คิดว่างตามทำก็ทำว่างตามพยายามระลึกตั้งใจก็ให้ว่างตามตลอด นะครับ จะยืนเดินนั่งนอนเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ว่างตาม กายในกายก็ให้ว่างตามเวทนาในเวทนาก็ให้ว่างตาม จิตในจิตก็ให้ว่างตามธรรมในธรรมก็ให้ว่างตาม อานาปานสติลมหายใจเข้าออกก็ให้ว่างตาม นะครับสติปัฏฐานสี่ก็ให้ว่างตามโพชฌงค์เจ็ดก็ให้ว่างตาม มรรคมีองค์แปดก็ให้ว่างตาม อินทรีย์ห้าก็ให้ว่างตามพละห้าก็ให้ว่างตาม อิทธิบาทสี่ก็ให้ว่างตามสติสัมปชัญญะก็ให้ว่างตาม ความไม่ประมาทก็ให้ว่างตาม คือธรรมทั้งหลายให้ว่างตามหมด ไม่ว่า ปริยัติก็ให้ว่างตามปฏิบัติก็ให้ว่างตามปฏิเวทก็ให้ว่างตาม ครับนั่นคือความเป็นพระอรหันต์ท่านจะ แนะนำให้ว่างตาม นะครับ เหมือนปุถุชนนี่ถ้าสอนก็สอนให้ปลาไปกิน นะแบบให้ปลาไปกิน แต่พระอรหันต์นี่สอนแบบ ให้ ไม่ต้องกินปลาแล้วก็ไม่ต้องหาวิธีจับปลา คือเลิกกินปลาไปเลยเลิกจับปลาคือให้ว่างตาม ไม่ต้องไปก่อกรรมก่อบุญก่อกิเลสก่อวิบาก อีกต่อไปนะครับเพราะว่า ให้ว่างตามตลอด นะครับ เพราะว่าในธรรมวินัยนี้พระอรหันต์ท่านให้ว่างตามก็เรียกว่าปรมานุตตรสุญญตา ในชีวิตประจำวัน ถามว่าจะอยู่อย่างไรก็ให้ว่างตาม นะครับ จะหลับจะนอนจะอยู่จะกินจะถ่ายจะไปจะมา จะใช้ชีวิตก็ให้ว่างตาม จะเรียนจะสอนจะสวดจะสร้างเผยแพร่ปฏิบัติให้ว่างตาม จะทำงานกิจกรรมกิจวัตรกิจการกิจธุระ ก็ให้ว่างตาม ทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันคืนล่วงไปล่วงไปก็ให้ว่างตามว่างตาม นะครับ ไม่ต้องถามว่าทำอะไรอยู่ ก็คือว่างตามพระอรหันต์อยู่ นะครับ แต่ ปุถุชนนั้นวันคืนล่วงไปล่วงไปก็วุ่นวายไปตามเหตุตามปัจจัย ตามกิเลสบ้างตามกรรมตามวิบากบ้าง แต่พระอรหันต์นั้นว่างว่างจาก อวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ว่างจากสังโยชน์ว่างจากเมถุนสังโยชน์ว่างจากกิเลสว่างจากอุปกิเลส ว่างตามหมด นะครับ พระท่านพระอรหันต์อยู่แบบว่างตาม นะครับ โลกจึงไม่ว่างจากพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์ท่านอยู่แบบว่างตามพระอรหันต์ นะครับตามแบบฉบับของพระอรหันต์ ว่างตาม นะครับ ทีนี้เราอยู่กับโลกก็ว่างตามโลกอยู่ตามธรรมก็ว่างตามธรรมอยู่ วัดก็ว่างตามอยู่บ้านก็ว่างตามอยู่ไหนๆก็ว่างตาม ในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลก ก็ว่างตามหมด นะครับเพราะว่าการเดินตามรอยพระอรหันต์ คือว่างตาม นะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรให้เป็นปุถุชน ไม่ได้ไปทำอะไร แสวงหาอะไร ครอบครองรักษา บริหารจัดการอะไรให้มันวุ่นวาย เพราะพระอรหันต์ท่านอยู่แบบว่างตาม นะครับว่างตาม เรานั่งก็ว่างตามนั่งยืนก็ว่างตามยืน อยู่กินก็ว่างตามอยู่กินไปว่างตามนะครับ จะดูจะฟังจะดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสว่างตามหมด ว่างตามตลอดเป็นการตามรอยพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ นะครับ เพราะปุถุชนเราเดินตามรอยปุถุชนมาหลายกับหลายกันหลายพุทธันดรหลายอสงไขยแล้ว มันวุ่นวาย นะครับมันเป็นทุกข์รอยทางแห่งความทุกข์ นะตามรอยปุถุชนนี่มันทุกข์ ทุกๆรูปแบบเลย นะครับจะมีไม่มีจะเป็นไม่เป็นจะได้ไม่ได้จะเจอจะจากก็ทุกข์จะเกิดจะดับก็ทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันมีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลมีเรามีเขานี่แหละ ทุกข์เพราะอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ทุกข์สังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสปกิเลสนี่แหละ ทุกข์เพราะความยินดีฉันทะนันทิความเพลินตัณหาความอยาก ราคะความรักใคร่น่ะ ทุกภพทุกชาติทุกที่ทุกหนทุกแห่งมันเป็น ความทุกข์หมดนะครับ เราไปตามทางปุถุชนไปวุ่นวายกับสิ่งเหล่านี้ไปแตะไปต้องไปตั้ง ไปจิ้งไปจ้องไปกำหนดเพ่งพิจารณาหมกมุ่นผูกพัน อะไรอาวรณ์ แต่เมื่อเราว่างตามแล้วมัน เป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นความไม่กำเริบแห่งใจ เป็นอาสวัคยญาณ นะครับเป็นวิมุตตินะครับเป็นความรู้ชอบเป็นวิราคะธรรมเป็นวิราคะเป็นนิโรธะ นะครับ เป็นจาคะเป็นปฏินิสักคะเป็นวิมุตตินะครับเป็นนิพพิทา เป็นความเกิดดับเป็นความอนัตตาเป็นความทุกขังอนิจจัง เป็นเพียงสังขาร นะครับว่างตามหมด ทั้งสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ว่างตาม อนิจจังก็ว่างตามทุกขังก็ว่างตามอนัตตาก็ว่างตาม สังขารก็ว่างตาม ธาตุทั้งหลายก็ว่างตามธรรมทั้งหลายก็ว่างตาม อายตนะทั้งหลายก็ว่างตาม ขันธ์ทั้งหลายก็ว่างตามก็เป็นนิพพานธาตุนิพพานขันธ์นิพพานอายตนะไป ก็ว่างตาม นะครับ ไม่เลยไม่มีอะไรให้ต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอีกนะครับก็แค่ว่างตาม ตามนั้นนะครับ ว่างตามตลอดแหละนะครับตามวันตามคืนก็ว่างตามนะครับทำอะไรอยู่ก็ว่างตาม จะตามอะไรว่างตามนี่แหละ นะครับว่างตาม เพราะถ้าเราว่างตามแล้วมัน สว่างตลอดอะ มันสว่างตลอด อาหารของอวิชชาก็ไม่มีนิวรณ์ไม่ครอบงำทุจริตไม่มี นะครับ มันก็ สะอาดบริสุทธิ์สงบสว่างดี มันก็โล่งโปร่งเบาสบายดี นะครับ ก็เยือกเย็นดี นะครับ ว่างตามหมดแล้วทุกเรื่องราวของโลกสมมุติ ของธรรมะ ว่างตามพระพุทธว่างตามพระธรรมว่างตามพระสงฆ์ ว่างตามทานศีลภาวนา ว่างตามวาสนาบารมี ว่างตามหมด มันก็เลยได้รับการชำระ นะครับชำระล้างตลอด ว่างตามนะครับจะกิเลสจะมารจะจะกรรมนายเวรก็ว่างตาม มันได้รับการชำระล้างบาปล้างมารล้างกิเลส ล้างจากกรรมนายเวร อโหสิจะได้รู้เท่ารู้ทันมาร นะครับจะได้หลุดพ้นจาก บ่วงกรรม นะครับว่างตามหมดตัดกรรมตัดกิเลสตัดวิบากเนี่ย ต้องว่างตามหมด ก็เลยเป็นอยู่ด้วยความว่าง นะครับอยู่ยังไงก็ ว่างตาม นะครับไปยังไงก็ว่างตาม มายังไงก็ว่างตาม จะอยู่ไม่อยู่จะไปไม่ไม่จะมาไม่มาจะมีไม่มีจะเกิดไม่เกิดจะดับไม่ดับจะตายไม่ตายก็ ว่างตาม แค่นั้นแหละ นะครับไม่ต้อง อะไรเยอะ นะครับตามรอยพระอรหันต์ นะครับ ว่างตามนะครับว่างตาม ว่างตามความแตกต่างระหว่าง ความเป็นปุถุชนกับความเป็นพระอรหันต์มันก็อยู่ตรงนี้แหละ ครับว่างตามนี่แหละนะครับ ว่างตามดีๆนะครับ ว่างตามพระอรหันต์ นะครับก็จะได้นิพพานทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับ ว่างตามดีๆนะครับทุกท่านทุกคนว่างตาม